ของเราทั้งคู่รักและครอบครัว
สร้างรอยยิ้มวันชื่นใจในวันนี้ครับ แล้วก็ที่ยืนอยู่ ข้างหน้ากับผมเนี่ยนะครับ ได้รับครีมและยังครับ โดยเฉพาะ ความปรารถนาดี ความห่วงใยนะครับ แล้วก็ การสร้างการกระตุ้นมีท่านไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะครับ เป็น บุคคลสำคัญที่ให้ได้การขับเคลื่อนการท่องเที่ยวของจังหวัดระยองเป็นไปด้วยดีประกอบด้วยหัวหน้าส่วนและการทุกส่วนนะครับอาทิเช่น กีฬาจังหวัดระยองนะเป็นท่านก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่นำสู่ในความเป้าหมาย คู่ใครไม่มีคู่ครับยกมือหน่อยครับ เดี๋ยวก็จะไปเป็นเพื่อน ก็โอเคก็ถือว่าเป็นยินดีที่ต้อนรับในพื้นที่นะครับ นอกจากผู้ว่าราชการจังหวัดส่งความปรารถนาดี หรือผู้ที่ผ่านล่วงเลยไปและใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เทศกาลหน้านอกจากการมีการท่องเที่ยวในวันนี้นะครับ ในเดือนเมษายนพฤษภาคมเนี่ยช่วงนี้ด้วยเพราะเนื่องจากว่าในช่วงวันที่ สิบถึงสิบสี่ พฤษภาคมเนี่ยจะเป็นช่วงวันหยุดยาว ก็จะจัดในช่วงนี้ก็จะมีกิจกรรม ว่าท้องตลาดมากนักนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของประชาสัมพันธ์ในงานผลไม้ด้วยในเดือนพฤษภาคมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกฝ่าย
พิธีเปิดในวันนี้นะคะในกิจกรรม Valentine Run in Love ในโครงการบูรณาการและขับเคลื่อนแผนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ สู่การปฏิบัติ
ระยองเปิดกิจกรรม Valentine Run in Love วิ่งหวานฉ่ำทำกิจกรรมสำหรับคู่รักทุกประเภทกลางสวนพฤกษศาสตร์ระยอง วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ที่สวนพฤกษศาสตร์ระยอง อำเภอแกลงจังหวัดระยอง นายไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองมอบหมายให้นายกันตพลสุขสงฆ์นายอำเภอแกลงเป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการบูรณาการและขับเคลื่อนแผนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติสู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่ กิจกรรม Valentine Run in Love มีนางกัญชลาสุขิตรอกูลท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยอง นางสุวรรณาโดตี้ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดระยอง นางสิรินันเตจลือนายกสมาคมร้านอาหารและเครื่องดื่มจังหวัดระยอง นางสุพรจุนทองประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนริช แปดร้อยหกสิบห้า นายพิษณุเขมพันธ์ที่ปรึกษาชมการท่องเที่ยวเกาะเสม็ดหัวหน้าส่วนราชการและภาคเอกชนร่วมเปิดกิจกรรมและปล่อยตัวนักวิ่ง สองร้อยห้าสิบ คู่และคู่ที่สนใจมาสมัครที่หน้างานเพิ่มเติมโดยปล่อยตัวนักวิ่งเส้นทางเดินวิ่งระยะทาง สาม กิโลเมตร โดยระหว่างเส้นทางเดินวิ่งจะมีฐานกิจกรรมให้ร่วมสนุก ห้า ฐานได้แก่กิจกรรม Love License Station สถานีออกใบอนุญาตความรักกิจกรรม Sticker of Love แปะสติกเกอร์เติมความรักกิจกรรม Botanical Landmark ถ่ายรูปแลนด์มาร์ค กิจกรรม Love Lens เก็บภาพรักผ่านเลนส์และกิจกรรม Eco Love Print รักโลกพิมพ์ใจ ทั้งนี้จังหวัดระยองได้อนุมัติโครงการบูรณาการและขับเคลื่อนแผนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติสู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่ สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยอง จึงได้บูรณาการร่วมกับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดระยอง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานระยองสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดระยองอำเภอแกลงเทศบาลตำบลสุนทรภู่สวนพฤกษศาสตร์ระยองสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดระยองและสมาคมร้านอาหารและเครื่องดื่มจังหวัดระยองจัดโครงการดังกล่าวขึ้นเพื่อส่งเสริมสนับสนุนและขับเคลื่อน sport tourism ในพื้นที่จังหวัดระยองเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและเกิดการขยายตลาดการท่องเที่ยวดึงดูดนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ๆให้เข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดระยอง พร้อมทั้งบูรณาการพัฒนาประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเชิงกีฬา รวมทั้งสนับสนุนการท่องเที่ยวสำคัญในจังหวัดระยอง และก่อให้เกิดการกระจายตัวของนักท่องเที่ยวและสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในจังหวัดระยองเพิ่มมากขึ้น สวนพฤกษศาสตร์ระยองเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่ระดับชาติ แหล่งเรียนรู้และท่องเที่ยวเชิงนิเวศบนพื้นที่กว่า สามพันแปดร้อย ไร่รวบรวมและศึกษาพันไม้ท้องถิ่นและพันไม้หายากที่ใกล้สูญพันธุ์กว่า สี่ร้อย ชนิดที่นี่มีกิจกรรมให้ทำเยอะมากแต่ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือการมาพายเรือคายักชมความอัศจรรย์ของทุ่งดอกบัวแพหญ้าหนังหมาแพหญ้าขนาดใหญ่ที่ลอยตัวอยู่บนน้ำและป่าเสม็ดพันปีมุมไฮไลท์สุดอลังการยิ่งบรรยากาศช่วงเช้ากับช่วงเย็นทั้งชิลทั้งถ่ายรูปสวยชมธรรมชาติเพลินๆได้เต็มอิ่มกันเลยทีเดียว สวนพฤกษศาสตร์ระยองกิจกรรมเพียบเช่นพายเรือซับบอร์ดปั่นจักรยานล่องเรือชมธรรมชาติพายเรือคายักและป่าเสม็ดร้อยปี
มีให้วิ่งอีกไหม เมื่อวานหนูก็เลยทักถามเขาในแชทว่ารับเพิ่มไหมเขาบอกว่าให้มาสมัครหน้างานได้หนูก็รีบมาเนี่ย
โอ้
เออ
ครับเพราะว่าเขาเปิดสองวันแรกนี่เหมือนจะเต็มนะ
ใช่ไม่มีมันไม่มีมันไม่มันไม่โผล่มันไม่ในเฟซมันไม่ขึ้นอ่ะ
อ๋อครับ
ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะไม่ใช่เพราะงานวิ่งงานวิ่งทุกงานอ่ะไม่ค่อยขึ้นเลยอ่ะ เราไม่รู้มันโดนปิดกั้นเรื่องอะไร
นะคะทำกิจกรรมกันระยะทาง สาม กิโลเมตร ภายในสวนพฤกษศาสตร์บริเวณทางด้านในเป็นอย่างไร ให้เตรียมความพร้อมทางด้านร่างกายเอาไว้ให้พร้อมเลยนะคะ แล้วก็